สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีสิงห์และลัคนาสิงห์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงนี้ครับ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นครับตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 25 แต่วันนี้วันที่ 20 แล้วครับเป็นตรงกลางเนาะก็คือผ่านมา 5 วันแล้วเหลืออีก 5 วันครับก็รีบ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้นะครับเป็นโอกาสสุดท้าย add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ตอนนี้จะได้ราคาพิเศษครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เดือนกรกฎาคม 2566 ซึ่งเป็น กลางเดือนที่ค่อนไปในทาง ปลายเดือนแล้วปลายปีแล้วนะครับก็คือเป็นเดือนแรกของครึ่งหลังอะนะครับโอเคคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ คนราศีสิงห์เนาะจุดกำเนิดอยู่ที่ตนุราศีสิงห์มีดาวชุมนุมกันเยอะแยะเลยครับแล้วก็ ลัคนาสิงห์นะอันนี้ราศีสิงห์อยู่ตรงสีส้มตรงนี้ครับทีนี้มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด3ดวงนะครับผมพิมพ์ผิดเนาะก็คือดาวพุธดาวเกตดาวอาทิตย์นะครับเพราะมีดาวพุธย้ายราศี2รอบผมเลยนึกว่าแต่4ดวงนะครับตามจริง3ดวงนะทีนี้คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษจะพยากรณ์แบ่งครึ่งก็คือต้นเดือนกับกลางเดือนนะครับต้นเดือนจะพยากรณ์ดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวเกตแล้วก็ EP ที่2จะพยากรณ์ดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์กับดาวพุธนะครับ2ดวงเนาะโอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวก็คือดาวอาทิตย์กันก่อนนะครับขณะนี้โคจรอยู่ในเรือนวินาศนะครับราศีกรกฎได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับตนุวินาศเรามาทำความเข้าใจก่อนทีละจุดนะครับตนุวินาศแปลว่า ความกดดันนะครับเราไปสู่ความกดดันเราจะสันโดษอยู่ที่บ้านเราจะมีความอะไรก็ไม่รู้ว่าคือเหมือนกับถ้าใครติดโควิดช่วงนี้ก็จะเป็นการที่โดนกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับประมาณนี้เพราะวินาศแปลว่ากักขังนะครับจำไว้นะคำว่ากักขังมันได้หมายถึงว่าตั้งแต่โควิด นอนป่วยอยู่ที่บ้านหรือกักตัวอยู่ที่บ้าน วินาศแปลว่าการกักตัวหมายถึงสันโดษอีกวิธีอีกอย่างหนึ่งก็คือขั้นสูงสุดร้ายแรงสุดคือติดคุกนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะติดคุกนะมันมีส่วนน้อยครับแต่หมายความว่าใครทำผิดคิดร้ายเนี่ยระวังติดคุกนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อ เหมือนดวงขุนแผนนะครับที่ติดคุกนะครับ แต่ว่าติดคุกมันจะต้องมีนี่ ใช่เลย ระวังตนุวินาศและดีดาวมฤตยูในเดือนกัมมะเนี่ยนะครับ ปัจจุบันกรรมมีการพลิกผัน จากหน้ามือเป็นหลังมือจากมีเป็นลมละลายไม่ได้พูดให้กลัวนะไม่ใช่ทุกคนนะครับแต่ให้ระวังนะครับ ดาวอาทิตย์อยู่แค่ไม่กี่วันเองนะครับ1 ถึง 16อยู่ใน มิถุนใช่ไหมครับดีอยู่แต่17กรกฎาคมไปสินะครับจนถึงกลางเดือนหน้าต้องระวังแล้วเพราะตกวินาศนะครับ เดือนนี้จะ17เนี่ยนะครับแสดงว่า มันจะกินไปในเดือนหน้ามากกว่านะครับอ่ะระวังดีๆนะครับ ทีนี้นะครับ แต่พอดาวเกตมากุมดาวประจำตัวอาจจะดีขึ้นแต่ว่ามันพลิกล็อกนะครับแต่อย่าคาดหวังมากนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะผิดหวังได้เนาะโอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพุธกันก่อนนะครับในเดือนกรกฎาคม 2566 นี้จะมีการ ย้ายดวงแรกคือดาวพุธเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่ 4 กรกฎาคม 66 เสิร์ชคำว่าเสิร์ชหมายถึงการโคจรจากราศีลาภะมิถุนเนี่ยอย่างรวดเร็วเข้าสู่เรือนวินาศนะครับ มันออกจากลาภะเร็วเกินไปแล้วมันมาวินาศด้วยนะครับดังนั้นหมายความว่า ดาวพุธก็ตกวินาศอีกนะครับดาวพุธมาจากเจริญลาภะด้วยลาภะวินาศถ้าทายอย่างไรแปลว่าไม่มีโชคลาภแต่ข้อดีคือหรือสูญเสียโชคลาภนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อในด้านดีแปลว่าลาภะวินาศคือได้ดีจาก พวกออนไลน์เดลิเวอรี่เบื้องหลังครับอะไรที่เป็นเบื้องหลังจะดีหมดนะครับ แย่แล้วสิใครทำงานราชการทำงานที่นั่งออฟฟิศเนี่ยแต่ว่ามันไม่ใช่งานออนไลน์ไง หน้าคือเขาเรียกว่า ทำงานที่เห็นหน้าเจอตัวนะครับดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่าไม่ดีนะอย่างน้อยเคลื่อนที่ก็ยังดีนะครับต่อให้เจอหน้าก็เถอะนะครับ ผมเห็นเหมือนกับการทำงานรัฐวิสาหกิจเนี่ยพวกแบบไฟฟ้าเนี่ยครับก็คือต้องไปขึ้นเสาต้องไป จัดแจงสายใช่ไหมครับพวกเคเบิลทีวีพวกเนี้ยก็คือมันจะต้องเดินทางถูกไหมครับไปติดตั้งสายไฟอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่ามันหมายถึงการเดินทางแต่ถ้าเป็นผู้หญิงบ้างล่ะผู้หญิงเนี่ยผมเห็นพวกแบบอีเวนต์นะครับการทำงานอีเวนต์เนี่ยดีนะเพราะว่าอย่างเช่นอีเวนต์จัดแต่งงานนะครับจัดเขาเรียกอะไรจัดงานแต่งงานนะครับเป็นอีเวนต์ที่สามารถแบบ เขาเรียกว่าจบงานนี้ก็ไปงานนั้นงานนั้นก็ไปงานโน้นอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ดีนะเพราะมันหมายถึงการไม่อยู่เป็นที่ ก็คือตัวแก้ก็จะได้อย่างในทางโหราศาสตร์นะวิธีแก้นั้นง่ายที่สุดดีที่สุดแล้วก็ได้ผลดีที่สุดคือการเดินทางเข้าใจไหมครับคืออย่าอยู่นิ่งอ่ะเพราะว่าการอยู่นิ่งเสมือนหนึ่งกับฝนตกลงมาเราเปียกฝนหมายถึงเราเจอเพศภัยแต่ถ้าเราเดินทางแปลว่าเราวิ่งเข้าร่มไงพอฝนตกก็ไม่โดนเราไงถูกป่ะครับเห็นหรือยังดังนั้นเนี่ยนี่คือการอนุมานง่ายๆว่าเนี่ยมันคือวิธีการหลบเลี่ยง เขาเรียกว่ากรรมเข้าใจหรือยังนะครับและบางคนว่าไปต่างถิ่นมันจะดีเหรอมันจะได้เหรอ การเดินทางไปต่างถิ่นคือสิ่งที่มันเสียครับ เสียในดีดีมีเสียนะครับมันเหมือนกับน้ำย่อเอาน้ำบ่งนั่นแหละครับมันหมายความว่าตัวเราเนี่ยวุ่นวายที่จะต้องรีบไปนะครับก็คือความฉุกละหุกถูกไหมครับพอเราไปปุ๊บเราไม่รู้จักดินแดนนั้นน่ะเราจะทำยังไงอ่ะอย่างเช่นเราไปอยู่อเมริกาเอ๊ะไม่เคยไปมาก่อนเลย ต้องไปแบบงมโขงเอาอะนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็คือจุดเสียเหมือนกันนะเพราะเราต้องไปเรียนรู้ต้องไปยุ่งยากอะประมาณนี้ครับก็ถือว่ามันยุ่งยากไปแล้วนะนะครับก็จบเข้าใจหรือยังประมาณนี้นี่คือวิธีการคิดของในทางโหราศาสตร์วิธีการแก้ที่ดีที่สุดนะครับและเห็นผลดีที่สุดด้วยโอเคเรามาดูกันต่อนะครับทีนี้ดาว พุธกับดาวเกตเนี่ยนะครับลืมบอกไปว่าดาวเกตเนี่ยเข้าสู่ราศีกรกฎวินาศอีกแล้วนะครับด เดือนที่แล้วเนี่ยชุมนุมในเดือนวินาศแต่ทุกอย่างจะเดินเร็วนิดนึงพอมาชุมนุมในเดือนตนุก็ดีขึ้นแล้วนะครับดาวเกตเข้าสู่กรกฎเรือนวินาศวันที่14กรกฎาคม66นะครับคือกลางเดือนพอดีเลยนะครับดาวเกตเข้าสู่เรือนวินาศเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียดาวเกตเข้าเรือนอริมรณวินาศใครไม่ดีครับแต่หมายถึงว่าในพื้นดวงนะไม่ดีแต่ถ้าเปิดในดาวจรมาอยู่แป๊บเดียวครับ2เดือนเองก็จบแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยดาวเกตในเรือนวินาศแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันลึกลับแปลว่า ใครที่แบบว่า มีเซนส์เนี่ยจะมองเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ครับหรือพวกสัมภเวสีได้เหมือนกันหมดเพราะดาวเกตเนี่ยเป็นดาววิญญาณธาตุนะครับวิญญาณธาตุแปลว่าคือสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์นะครับไม่ใช่กายหยาบแต่เป็นกายละเอียดแปลว่าผีก็ได้จะแปลว่าบรรพบุรุษก็ได้จะแปลว่าเทพเทวาก็ได้หมดครับและแต่เราจะไปสื่อสารกับอะไรได้นะครับก็เป็นสิ่งนั้นนั่นแหละนะครับที่ดาวเกตในเดือนวินาศมันก็คุมโทษคุมภัยอยู่นะยิ่งกุมกับดาวประจำตัวด้วยก็ถือว่าโอเคอยู่หมายถึงว่าอาจจะรอดโดยปาฏิหาริย์ แต่มันก็ต้องมีสตินิดนึงนะครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยหมายถึงสตินะครับพออยู่ในวินาศก็ว่าเอาตัวรอดได้แหละนะครับแต่ว่ามันต้องมีสติก่อนนะครับจำไว้ดังนั้นเนี่ยใครไม่รอดยังไม่ว่าผมนะ เพราะว่าบางคนอาจจะว่าอาจารย์บอกว่ามันรอดนี่ทำไมมันไม่รอดก็เพราะคุณไม่มีสติไงก็จะยัง ดาวพุธเนี่ยไม่ใช่มีไว้เฉยๆนะครับไม่ใช่ว่าดาวพุธอยู่ในวินาศแล้วจะรอดตลอดไปไม่ใช่ครับแต่คุณต้องมีสติก่อนนะครับสติมาปัญญาเกิดโอเคไหมเข้าใจไหมนี่คือหลักธรรมในพุทธศาสนาเนี่ยดังนั้นเนี่ยใครที่ไม่มีสติก็โวยวายไปสินะครับแล้วถามว่ามันจะรอดไหมไม่รอดเพราะคนเหล่านี้แปลว่าทำอะไรโดยใจร้อนพลการนะครับแล้วทำอะไรไม่เป็นขั้นเป็นตอนด้วยนะครับก็ล้มเหลวง่ายไงเห็นหรือยังดังนั้นเนี่ยวินาศมันแปลว่าล้มเหลวได้ด้วยตัวเองได้ด้วยนะตัวเองเข้าสู่วินาศแปลว่ามันล้มเหลวด้วยมือตัวคุณเองนั่นแหละนะครับ คำว่าล้มเหลวที่นี้มันได้หลายอย่างแรงสุดคือล้มละลาย นะครับน้อยสุดก็คือล้มเหลวก็หมายถึงว่าเสียใจอะว่าทำไมฉันทำไม่ได้โทษตัวเองอย่างเงี้ยครับเป็นแนวๆนั้นนะครับแต่ว่าผมว่าดาวเกตเข้าไปช่วยมันก็โอเคมีปาฏิหาริย์อยู่นะแต่ปาฏิหาริย์เนี้ยมันจะดีก็ได้ร้ายก็ได้นะครับจำไว้บางคนดีอยู่อะก็ร้ายซะงั้นน่ะแต่บางคนร้ายเนี่ยก็ดีซะงั้นอย่างเงี้ยเพราะมันอยู่ที่สติครับก็จะได้ยังเพราะบางคนเนี่ยคำว่าล้มละลายแปลว่าคุณทำอะไรไม่ลืมหูลืมตา ลงทุนอะไรบ้าบอถูกไหมครับเยอะไปหมดพออย่างเช่นอะ ฉันมีอยู่ล้านหนึ่งลงไปล้านหนึ่งเลยแล้วคุณจะเหลือเงินอะไรกินข้าวถูกไหมครับและอนาคตคุณคืออะไรถ้ามันหมดไปล้านหนึ่งเลยอะถูกไหมครับเรียกว่าล้มละลายนั่นแหละนะครับต้องระวังนะ ถูกยึดทรัพย์ถูกขายทอดตลาดอะไรเยอะแยะไปหมดนะต้องระวังตรงจุดนี้เพราะว่าวินาศเนี่ยออกฤทธิ์ละวินาศแปลว่าวินาศตามชื่อเลยครับนะครับวินาศแปลว่าวินาศวินาศแปลว่าสิ้นสุดวินาศแปลว่าจบสิ้น ข้อดีคือจบสวยอย่างเช่นเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็จบได้ก็แปลว่าหายไงเข้าใจหรือยังนะครับดังนั้นเนี่ยจบมันมีดีและเสียแต่มันหมายถึงต่างถิ่นต่างประเทศได้ด้วยใครที่มีเงินครับไปเลยครับใครที่ว่ามีแผนจะไปต่างประเทศไปเลยครับแปลว่าช่วงนี้ไปแล้วมันเลี่ยงปัญหาได้ด้วยนะนะครับหนึ่งคือได้ไปอยู่แล้วสองคือไปแล้วเลี่ยงปัญหาได้ก็ถือว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวนะครับแต่บางทีมันอาจจะฉุกละหุกนิดนึงแต่ผมอย่าพยากรณ์ พยายามพยากรณ์ก่อนครึ่งเดือนนะครับแต่อันนี้เดือนนี้มาช้านิดนึงเนาะและจะแบ่งกันเป็น2ด้วยนะครับเพราะว่าบางทีอ่ะมันหมดอะไรพูดแล้วอะเข้าใจไหมครับตามจริงยังมีอีกแต่ว่า ผมขอพักก่อนนะเพราะว่าบางคนก็อาจจะแบบฟังมานานแล้วถูกไหมครับเพราะว่าคลิปของพื้นวาสนาเนี่ยมันเยอะแต่ว่า พยากรณ์รายเดือนมันมีแค่ครั้งเดียวถูกไหมครับดังนั้นผมก็เลยแบ่งออกเป็น2 EP ให้มันดูเยอะไปหน่อยนะครับให้ดูเยอะขึ้นหน่อยอย่างเงี้ยและอย่างหนึ่งคือจะได้เข้าใจกันมากๆด้วยเนาะประมาณนี้เพราะคนบางคนเนี่ยไม่อยากฟังคำพยากรณ์ที่มันเยอะแยะแต่ผมเนี่ยพยายามบอกทางหนีทีไล่คุณถ้าผมบอกพยากรณ์ไปแล้วว่าคุณจะดีจะร้ายแล้วถ้าร้ายทำไงอ่ะคุณไม่รู้วิธีการแก้ถูกป่ะครับแล้วคุณจะรอดพ้นจากปัญหานั้นได้ยังไง คนบางคนเนี่ยแบบ คิดง่ายๆอ่ะผมก็ไม่เข้าใจว่า จะคิดง่ายอะไรไปเบอร์นั้นนะครับการทำอะไรง่ายๆลวกๆเนี่ยแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้ยังไง ผมบอกเลยนะคนที่จะเอาอะไรง่ายๆเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันจะผ่านง่ายๆนะแต่มันผ่านยากต่างหากเพราะคุณไม่เคยฟังรายละเอียดอะไรเลย เขาเรียกว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม พ่อผมจะสอนเลยว่าความรู้น่ะเรียนไปเถอะ ความรู้น่ะจำไปเถอะ ฟังไปเถอะเดี๋ยวยังไงมันต้องเกิดผลในวันหน้าแต่ถ้าไม่ฟังอะไรเลยคุณจะเอาตัวรอดยังไงนะครับอย่างสึนามิมาบางคนก็ไม่รู้จักสึนามิเพราะว่าไม่เคยดูข่าวไม่เคยอะไรถูกไหมครับพอน้ำมันมาปุ๊บก็ ซัดไปเลยครับสุดท้ายก็ตายฟรี โดยที่นั่นแหละก็คือความโง่เขลาที่เราไม่ฟังอะไรเลยเห็นหรือยังไม่ได้ว่าด่าใครโง่นะแต่มันหมายความว่าความโง่เขลาของตัวเองนี่แหละทำให้ตัวเองเนี่ยจนมุมอยู่ในนี้อยู่ตกในที่สถานการณ์หลาย เข้าใจไหมครับอะไรประมาณนี้นะครับ รู้จักฟังมันก็ดีกว่าไม่ฟังนะครับ เอาตัวรอดได้ก็ดีกว่าเอาตัวรอดไม่ได้ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยอย่างเช่นภัยมันกำลังจะมา แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะเอาตัวรอดยังไงถูกไหมครับผมบอกว่าต้องสตินะถ้าบางคนเนี่ยพอเจอปัญหาปุ๊บสติแตกไงพอสติแตกแล้วเป็นไงล่ะสุดท้ายก็เจอเพศภัยแต่คนที่ฟังดีๆก็แบบว่าโอเค พอสติพอมีปัญหานะต้องตั้งสตินิดนึงสติมาปัญญาเกิดก็แปลว่าบางทีหาช่องทางออกได้หรือประนีประนอมทุกอย่างที่ทำให้ตัวเองอ่ะคือมันรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องรอดอ่ะแต่จะรอดยังไงอ่ะเราก็ต้องคิดอีกทีหนึ่งถูกไหมครับเพราะสถานการณ์ต้องประเมินคนละแบบกันนะครับเราต้องเข้าใจ ให้ลึกซึ้งนิดนึง เพราะว่าวิชานี้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเราต้องฟังอย่างลึกซึ้งแล้วเราถึงจะเข้าใจแล้วก็แก้ไขได้ นะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ